สีขาวมันเปิดว่ะ สวัสดีครับผมวัตฟอร์ดนะจาก Channel watford Raptor วันนี้ผมจะพามาดู Ford ตัว Everest รุ่น สิบ นะครับราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท อันนี้ยังไม่รวมชุดแต่งนะเป็นราคาที่ ได้มาจาก Ford ประเทศไทยนะเดี๋ยวผมพาชมว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างเดี๋ยว ตามมาเลยครับ อ่ะมาครับคันนี้เป็น Everest TREND นะครับราคา หนึ่งล้าน สามแสนห้าหมื่นสี่พัน นะคันนี้แต่งเป็น แนวออฟโรดนะฮะนี่ ก็ปกติแล้วตัว Everest สิบ น่ะก็จะได้ไฟแบบนี้มามาจากโรงงานนะ อ่าแล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นแบบโครเมียมนะครับผม นี่ อันนี้ก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะมีคันนี้เปลี่ยนกระจังหน้านะครับเป็น ตัวแบบ บี หก Raptor นะแล้วก็ทำเป็นโทนสีดำเงานะ รุ่นนี้ไม่มีกล้องหน้ามาให้นะครับผมนี่อันนี้กล้องหน้านะ ตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับผมสำหรับคันนี้นะ ชุดแต่งเนี่ยด้านหน้าเป็นชุด Victor นะครับผมเป็นชุด Victor นะฮะ นี่ชุด Victor ก็จะมีตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ก็เป็นแต่งโทนดำนะครับโทนดำแล้วก็ คันนี้รู้สึกจะเป็นความสูงเดิมนะความสูงเดิมก็เป็น ใส่ล้อออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่นะครับลบยี่สิบสี่ยางเอ่อสองหกห้านะครับผมห้าสิบ ยี่สิบนะประมาณนี้ ก็จะได้ความล้นประมาณนี้นะครับยางก็สังเกตว่าจะเป็นแก้มบางๆหน่อยนะครับ ก็ยางประมาณนี้ เรา เราจัดทรงโหลดได้นะเพราะว่ามันจะโหลดได้ประมาณสักสองนิ้วเนี่ยกำลังสวยนะแต่ว่าคันนี้ไม่ได้โหลดนะฮะคันนี้เป็นความสูงเดิม ตัวล้อเนี่ยมันก็เลยจะโล่งๆหน่อยนะ เนี่ย ตัวระหว่างช่องว่างซุ้มล้อเนี่ยปกติถ้าถ้าจะเอาทรงเนี่ยก็ต้องเป็น สองเจ็ดห้านะครับผมห้า ห้า ยี่สิบอะไรประมาณนี้นะคันนี้ ติดกล้องนะครับผม ติดกล้องอ่าสามร้อยหกสิบองศานะปกติตัวนี้จะไม่มีนะครับเนี่ย อ่าติดเข้ามาเพิ่มเติมนะครับผม ตัวโลโก้แก้มข้างเนี่ยก็จะเป็นแบบโครเมียมนะสำหรับรุ่นนี้นะฮะ เป็นตัว เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะครับผมนี่ ล้อแม็กก็เป็น Big A นะครับผม ก็แต่งเป็นคุมโทนดำเงานะเดี๋ยวผมจะพาชมภายใน รุ่นนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่ฮะตัวนี้รู้สึกว่า จะติด ambient light มาให้นะติดเพิ่มเติมนะครับเห็นไหมเป็นไฟ อาร์ จี บี วิ่งแบบนี้ นะสวยงามเลยฮะหน้าจอ นี่ตรงนี้ก็จะมีจอเพิ่มขึ้นมานะครับมี เห็นไหมครับกล้องหน้านะครับกล้อง iBird ครับมีติดมาให้เรียบร้อยสำหรับรุ่นนี้ ที่กระจกหูข้างนะอันนี้เป็นออปชันที่เราติดเพิ่มเติมนะครับเนี่ย นี่ก็โชว์ที่หน้าจอหน้าปัดเลยอันนี้มาตรวัดก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะ ตัวนี้ก็กล้องก็จะโชว์ที่หน้าจอเลยเรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้มีแอร์แบ็กให้เจ็ดใบนะครับผม นี่เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เกียร์ หก สปีดนะฮะเบาะเป็นเบาะเบาะหนังสีดำนะครับผม เบาะรุ่นนี้ก็ได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมมีดันหลังนะฮะ นี่ฮะไฟ อาร์ จี บี นะที่ประตูนะฮะ ด้านล่างนะครับผมนี่ ก็ให้อรรถรสในการขับขี่นะ อ่าฝาท้ายก็ ติด ตัวนี้ปกติฝาท้ายเขาจะเป็นแบบ ธรรมดาเนาะ อันนี้เราก็ติดเป็นฝาท้ายแบบ ไฟฟ้านะฮะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปดูข้างในว่า มี เปิดเหมือนตัวท็อปเปล่านะ อ่า นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นที่เปิดฝานะอันเนี้ยอันเนี้ย อ่าเดี๋ยวลองกดดู ปึ๊บ อ่า โอเค ก็ ตัวนี้สามารถเตะเปิดได้เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู นะครับอ่า นี่ฮะเตะเปิดได้เป็นฝาออโต้ อ่าอันนี้รู้สึกว่าจะสวิตช์ออฟไว้ <laughs> โอเคครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดแบบแมนนวลแล้วกัน อ่ะฝาเปิดอยู่นะครับมันก็เลย ไม่นี่นะฮะอันนี้อ่ะ เป็นไฮดรอลิกนะเป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มนะครับตัวนี้ปกติจะเป็นโช้คธรรมดาเป็นแบบแมนนวลนะฮะอันนี้เราติดตัวนี้เข้าไปนะครับนี่ก็มีตัวสวิตช์แยกออกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นชุดแต่งนะนี่ฮะ นี่ครับก็ตัวรุ่นเทนน่ะไฟท้ายจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะฮะก็ตัวนี้เราสามารถเบิกอะไหล่แท้จากศูนย์เนี่ยมาใส่ได้เลยนะครับ ก็จะได้เป็นเหมือนตัวท็อปเลยนะครับ ตัวชุดแต่งเนี่ย Victor ก็จะเป็นชายแบบนี้นะฮะด้านล่างแบบนี้เลยนะครับ ก็สีก็ตัดเป็นโทนดำแล้วก็สีเทานะฮะก็ตัวนี้ก็เราก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะครับแบบไหนนะฮะ นี่สำหรับพี่ๆที่สนใจรถยนต์ Ford เนี่ยก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับผม watford ประจำที่ Ford พระนคร เกษตรนวมินทร์นะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ